สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเช้าเช้า พามาดูแปลงหญ้า ที่ ตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องนะครับอันนี้คือ หญ้ามันมาเลนะครับ อายุ40กว่าวันเกือบ2 เดือนนะครับ45วัน เกือบ60วันแล้วนะครับก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ตัดได้ดีสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ ผมปลูกหญ้ามันมาเลสักระยะหนึ่งนะครับแปลงที่ รวมๆแปลงปลูกหญ้ามันมาเลเสร็จสับเรียบร้อยนี่ก็จะประมาณ 5-6 ไร่ ก็เลยได้ข้อสรุปนะครับ จากการที่สังเกตจากการที่รวบรวมว่าจุดแข็งหรือจุดเด่นของหญ้ามันมาเล นะครับก็จะมีอยู่หลายข้อด้วยกันที่รวมๆไว้ก็จะมีอยู่10ข้อด้วยกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือข้อที่1นะครับเป็นหญ้าที่อันนี้มันมาเลนะครับเป็นหญ้าที่ปลูกง่าย จะ หญ้าอย่างนี้สามารถตัดไปแล้วก็ไถแล้วก็ เอาลงในพื้นที่เหยียบย่ำได้เลยนะครับ รากก็จะแตกตามข้อตรงนี้ แตกตามข้อตรงนี้นะครับ ข้อที่2ก็คือ ถือว่าเป็น จุดเด่นที่สุดของหญ้ามันมาเลก็คือเป็นหญ้าที่มีความหนา หรือหนาแน่นต่อในพื้นที่นี่เยอะ ถือว่าเป็นราชาแห่งความหนาเลยนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นเท่าที่สังเกตดูที่ผมปลูกหญ้ามาหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น หญ้านายหญ้าแพงโกล่าก็เป็นหญ้า ที่ใช้ได้นะครับแต่ เวลาไปเจอกับหญ้าธรรมชาติเช่นหญ้า หวายหรือหญ้าอื่นๆก็หญ้าเหล่านั้นในระยะยาวก็จะแพ้ แต่หญ้ามันมาเลในระยะยาวแล้วสามารถเอาชนะหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้นะครับอันนี้คือจุดแข็งของ มันมาเลข้อที่2ก็คือ ความคุมพื้นที่ได้ดีนะครับข้อที่3ของมันมาเลนี้นะก็คือทนแล้งอากาศ สภาพอากาศจะร้อนจะแล้งอะไรยังไงหญ้ามันมาเล อาจจะไม่เจริญเติบโตนะครับแต่ถ้าถามว่าจะตายไหมนี่ไม่ตายพอมีฝนมีความชื้นขึ้นมา มันมาเลก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันที่4เลยก็คือนอกจากทนแล้งแล้วเสร็จสับเรียบร้อยมันมาเลสูงประมาณนี้หน้าฝนมามีน้ำท่วมขังท่วมอะไรไม่ตายนะครับสามารถทนน้ำท่วมขังได้เอาตัวรอดได้ดีในช่วงหน้าฝนพอหมดฝนเสร็จสับเรียบร้อยก็เจริญเติบโตได้เหมือนเดิมนะครับ อันที่5ก็เป็นเรื่องของการแตกกอ มันมาเลในแปลงนี้ตอนที่ผมปลูกก็จะห่างๆแต่หลังจากนั้นไปได้เลื้อยคุมพื้นที่ได้เจริญเติบโตได้ปุ๋ยได้น้ำได้อะไรนี่อัตราการแตกกอจะสุดยอดเลยนะครับเนี่ยนะฮะคุมพื้นที่ได้ดีมากเลยหนาเป็นหนานะครับ ข้อที่6ก็คือเรื่องของการเลื้อยคุมพื้นที่ก็คือรวมๆก็เป็นถามว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหมแตกกอกับเลื้อยมันคนละอย่างนะครับแตกกอนี่ลักษณะอย่างนี้แตกกอขึ้นมา อย่างหญ้าอีกตัวหนึ่งก็คือหลงซูเปอร์นี่แตกกอได้ดีแต่ถามว่าหญ้าหลงซูเปอร์เลื้อยดีไหมก็ไม่สู้มันมาเล มันมาเลนอกจากเลื้อยดีแล้วแตกกอดี นะครับถือว่าเป็นสุดยอดหญ้าที่แตกกอคุมพื้นที่ได้ดีนะครับ สำหรับข้อที่ 7 รวมๆจากข้อ 1 จนถึงข้อที่ 6 แล้วก็คือเรื่องสรุปแล้วก็คือเรื่องของการดูแลรักษานี่ง่าย ไม่มีอยู่มียาปลูกหญ้านี้โดยธรรมชาติของหญ้าก็จะประมาณนั้นไม่มีโรคมีภัยไม่มีอะไรนะครับทนแล้ง โทษทีนะครับดูแลง่าย นะการดูแลรักษานี่ง่ายมากเลยสำหรับการปลูกหญ้า ข้อที่ 8 นี่เป็นเรื่องที่จุดแข็งของหญ้ามันมาเลเท่าที่ศึกษามานะครับจากผู้รู้จากนักวิชาการมันมาเลมีโปรตีนสูงอยู่ประมาณ 12-15% ในอายุที่พอเหมาะนะครับนั่นก็หมายความว่าจาก 45 วันจนถึง 60 วันช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะตัดไปให้วัวให้ควายให้สัตว์ที่กินหญ้านี่เหมาะสมอย่างยิ่งหรือจะตัดไปทำหญ้าหมักก็ได้นะครับยิ่งดีเลยฉะนั้นโปรตีนของหญ้ามันมาเลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 12-15% นะครับ ข้อที่ 9 ก็คือ สืบเนื่องจากที่คลุมพื้นที่เยอะๆหนาๆอย่างนี้นะน้ำหนัก อัตราน้ำหนักนะครับต่อพื้นที่ก็หมายความว่าต่อไร่นี่ประมาณ 10-15 ตันต่อไร่ ในอายุ 45 ปีถึงโทษทีนะครับในอายุ 45 วันจนถึง 60 วัน น้ำหนักประมาณนี้ก็ถือว่า ต่อไร่เนี่ยนะครับ 10 ถึง 15 ตันต่อไร่แล้วแต่ว่าดูแลรักษาดีไหมน้ำถึงไหมปุ๋ยถึงไหมการจัดการเป็นอย่างไรบ้างนะครับสภาพอากาศได้หลายอย่างถ้าเจอน้ำฝนน้ำอะไรก็จะยิ่งน้ำหนักมากขึ้นนะครับเพราะว่าในน้ำฝนนี้จะมีไนโตรเจนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เท่าที่ ปลูกมา จะมีวัวมีควายมีอะไรไปเหยียบย่ำเป็นธรรมชาติของหญ้าทุกประเภทอยู่แล้วว่าทนการเหยียบย่ำได้ดีโดยส่วนใหญ่แต่ก็มีหญ้าบางประเภทที่วัวไปกัด นะครับไปเหยียบไปย่ำนี้จะไม่ทนจะตายหรือไม่ก็ไม่เจริญเติบโตแต่สำหรับหญ้ามันมาเลนี้ก็คือ สามารถทนการเหยียบย่ำได้ดี ฉะนั้นจุดเด่นที่ผม สังเกตดูแล้วก็ได้ข้อสรุปผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องหญ้านะครับหลายท่านอาจจะไปศึกษาได้ข้อสรุปที่แตกต่างจากนี้ก็น้อมรับฟังแต่สำหรับผมแล้วถือว่าเป็นจุดแข็งของหญ้ามันมาเล10 ประการนะครับ1 0 10 ประการของหญ้ามันมาเลฉะนั้นก็แนะนำปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกเพื่อให้วัวให้ควายหรือทำปศุสัตว์ที่มีแปลงหญ้าของตนเองเป็นการลดต้นทุน แล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตนะครับ หรือจะปลูกเพื่อการพาณิชย์เพื่อจำหน่ายอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็ทั้งสองอย่างนะครับผมมีวัวอยู่ด้วยให้วัวตนเองกินนะครับหลังจากที่เหลือก็แบ่งปันหลังๆมานี้ก็จะมีลูกค้านะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามันหนาอย่างที่ผมพูดให้ฟังหรือเปล่า อันนี้ แปลงนี้นะฮะแปลงนี้ถูกเหมาไปแล้วนะครับ แต่ดูนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ถูกเหมาไปแล้ว ถามว่าหนาไหมนะดูนะครับดู เป็นพืชที่เป็นหญ้าที่หนามากๆเดี๋ยวพาเดินดูนะครับ เดินดู แปลงนี้ถูกเหมาแล้วนะครับความสูง ในอายุเท่านี้ก็ เกือบเมตรนะครับ ถ้านับจากยอดตรงนี้ไปเลยเนี่ยนะนับจากยอดตรงนี้ไปเลยก็เมตรนะฮะ แต่ถ้านับจาก บริเวณที่ตรงหนาก็ประมาณ 70-80 เซน ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหนาเป็นหนานะครับดูครับ หนาเป็นหนาหนามากๆ ทางผมเหยียบย่ำมาหนาเป็นหนา ตัดถนนตรงนี้เข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมงานที่ตัดหญ้า แปลงนี้ก็ถูกเหมาไปแล้วนะครับ ถูกเหมาไปแล้ว จุดแข็งจุดเด่นของมันมาเลหนา น้ำหนักต่อพื้นที่นะครับน้ำหนักต่อไร่ ถือว่าโอเคนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆก็จะมีหญ้าธรรมชาติขึ้นมาบ้างหลังจากนั้นไปพอตัดตอที่2หรือตอที่3หญ้าธรรมชาติก็ไม่เหลือแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ถูกตัดไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำของผมก็ มีท่อ2นิ้วมาปล่อยใส่แปลงนี้ โดยเป็น ระบบน้ำก็คือ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเป็นการประหยัดไปในตัวอีกรอบหนึ่งลงทุนครั้งเดียว แต่โซลาร์เซลล์อยู่ใน 2-3 แปลงตรงนี้ก็ เป็นโซลาร์เซลล์ของโครงการนะครับ จับกลุ่มกันไป 5-6 คนแล้วก็ รวมพื้นที่แล้วก็มีรัฐมา เจาะน้ำบาดาลให้เอาโซลาร์เซลล์มาลง ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอนะครับมาเรื่อยๆอย่างวันนี้ก็รับไป นะครับค่าจองหญ้าไป1แปลง แปลงขนาดประมาณนี้ก็แปลงละประมาณ 1,100 นะครับ คุ้มสำหรับคนมาซื้อนะครับทำไมถึงบอกว่าคุ้มก็คือกว่าจะตัดได้หมดตรงนี้ หลายวันนะครับใช้เวลาตัดอยู่หลายวัน ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหญ้า ทางด้านปศุสัตว์นะครับ สิ่งละอันพันละน้อยที่ผมได้เรียนรู้ที่ผมได้แชร์ประสบการณ์ไป อันนั้นเป็น ข้อมูลที่สรุปเป็นข้อมูลที่สรุปเป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถูกบ้างผิดบ้างก็ขอให้อภัยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สรุปจาก ประสบการณ์ตรงนะครับ จากประสบการณ์ตรงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ในสมัยปัจจุบันนี้ ที่แชร์ที่ลงคลิปต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ